ถ้า DR พวก DR 40มาทำได้ได้เหมือนกันแต่ต้อง สูงหน่อย ประมาณระดับหัวไปแล้วอ่ะ
สาเหตุที่ต้อง flip ฝั่งนี้ฝั่งเดียวเพราะมันต้อง flip โต้ลม ถ้าลมไม่มีน่าจะได้สี
ได้ ได้
เอาแล้วลงแล้วลงแล้ว
ไม่หลงแล้วสีแดง
กลับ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  อันนี้ โอ้นี่ DR 20ร้อยแล้วมั้งครับ
<laughs> ตลกเนี่ย
ทีสุดท้าย โอเคครับ
ได้ ถ้ากุ้งทำได้นะก็ได้ จิ๊บจิ๊บ
เจ็บ